พูดบางครั้งผมอาจจะพูดเร็วไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้ผม,มจะพูดช้าๆนะบางครั้งผนพูดเร็วก็พูดถูกบ้างผิดบ้างสะกดการันพูดไปชัดบ้างอะไรบ้างก็ก็ขอให้เข้าใจก็แล้วกันนะผมพยายามเต็มที่เพราะผมุกคนคนที่ทาอะไรเร็วไปนิดหนึ่งนะคิดเร็วพูดเร็วและหลายเรื่องมันอยู่ใน ในสมองนายกเยอะนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการกบประมาณในเรื่องของแฝงง,งการมันก็เยอะแยะห,หมดนะั่นคืองานในหน้าที่ของนายกพยายามจะทําให้ดีที่สุดนะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะอะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษอะไรที่ดีก็ขอให้รัวเบิ้องก็แล้วกันนะนายกไม่เคยไม่เคยไปดื่นนะก็ยังคงยึดมั่นในหลักการของนายกมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ว่าจะทำยังไงประเทศไทยของเราด,ดีดีขึ้นดีที่สุดนะในอนาคตให้ทุกคนได้มีโอกาสนะแล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคเดิมๆที่ดีอยู่หลายเรื่องนะครับที่รัฐบาลก็ต้องจาเป็นต้องมาแก้ไขปัญหาที่เข้ามาทุกวันนะครับเพราะนั่นแสดงว่าเรายัางแก้ไขปัญหาได้ไม่ครบไม่หมดแต่ผมยืนยันว่าผมจะต้องเล่นินการให้ให้ให้ใหจนได้ให้จงได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนพรอะม่พี่น้อง,องท,ทุกคน,น,ท,กคน,ท,กคนที่รักยิ่งของผมนะ ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ